ยังไงบ้างคะมาร่วมงานแพรว
ครับก็ดีใจครับดีใจมากๆครับที่แพรวเชิญเรามาอีกครั้งเนาะเราก็ได้ร่วมทำบุญพร้อมกับแฟนๆด้วยครับผมก็เรามีการประมูลสิ่งที่เราทำขึ้นมาครับแล้วก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาทางสายตาครับ
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่แพรวได้เชิญพวกเราทั้งสองคนมาร่วมมาร่วมช่วยกันทำบุญนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับประมูลนะครับได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
เราทำมาคือเป็นแบบว่าเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ
อ่าเป็นกระเป๋าผ้าครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเราคอนเซ็ปต์อะไรกระเป๋าผ้าคอนเซ็ปต์เป็นยังไง
อ่าอ่ะฟอสคอนเซปต์เป็นยังไง
ก็เป็น casual นะครับแล้วก็นั่นแหละครับเราก็ร่วมกันทำขึ้นมาแบบง่ายๆน่ารักน่ารักครับก็อยากให้คนที่ได้ไปเนี่ยได้ของที่เราตั้งใจทำแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับผมใช่
ครับผม
พูดถึงกระเป๋าลายที่เราออกแบบกันหน่อยได้ไหม
อ่า
inspiration ในการออกแบบกระเป๋า
อ่า
inspiration ก็คือตอนนั้นถ้าพูดตรงก็เป็นสิ่งที่เราเจอมาครับแบบเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างบุ๊กช่วงนี้เขาก็จะอินพวกมะเขือเทศผมก็จิ้งจอกอะไรเงี้ยเราก็เอามา
อืม อ่า
mix and match กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงกินมะเขือเทศกับจิ้งจอก
อ๋ออ่ะ
คือผมอ่ะด้วยหน้าตาผมมันออกแนวเจ้าเล่ห์อย่างเงี้ยแต่ว่าบุ๊กอะเขาเป็นคนเหมือนชอบมะเขือเทศอาจจะไม่ได้ชอบกินแต่ว่าเขาแบบ
ใช่
inspire เขาอินกับมะเขือเทศอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขา
ใช่
present สิ่งนั้นออกมาใช่
ใช่คือคือบุ๊กอะใช้แบบคำว่ามะเขือเทศมันเป็นเป็นบ้านนะครับใช่เป็นทั้งบ้านแฟนคลับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามะเขือเทศเวลามันอยู่ด้วยกันมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่เราเราก็สร้างเหมือนเป็น land of tomato อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วข้างหลังเราก็ข้างหลังกระเป๋าอะถ้าไปดูอะคือบุ๊กจะวาดรูปแล้วก็แบบเป็นก้อนเมฆเพราะตอนนั้นอะอินกับการมองก้อนเมฆแล้วก็แบบใช้จินตนาการในการมองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ไปลิงก์กับลิงก์กับแบบว่าที่เราช่วยผู้ที่มีปัญหาทางสายตาด้วยใช่ก็ใช้จินตนาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆแล้วคือการทักษะการวาดรูปของเรานี่คือสบายมากอยู่แล้วทั้งคู่
ศูนย์เลยครับเต็มสิบ <laughs> แต่เราวาดจากใจไงครับ
อ่า
เออ
เราเน้น present ความจริงใจครับ
เออ
แล้วก็คิดอะไรออกตอนนั้นก็วาดเลย <laughs> ใช้จินตนาการ
ใช่ใช้จินตนาการครับ ครับ
แล้วแล้ววันนี้นะคะอ่ามาโชว์อะไรบ้างคะมีโชว์อะไรบ้างมีโชว์อะไรบ้างคะ
ครับ อ๋อมีโชว์อะไรบ้าง
วันนี้เราก็พวกเราเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์ใช่ครับผม่ใช่ก็รอฟังนะครับผมร้องเพลงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาร่วมคุยกับทุกคนอะไรเงี้ยใช่ครับ
ใช ใช่แล้วก็มีเกมสนุกสนุกแล้วก็สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครั้งนี้ครั้งนี้ของแพรวเนาะเขาเอ่อไปทำบุญกับคนที่มีปัญหาทางสายตาเนาะในซีรีส์ของเราก็เป็นเกี่ยวกับสายตาสั้นด้วย
ครับ
ถ่ายทอดยังไงคะถ่ายทอดคนสายตาสั้นยังไงบ้างคะการถ่ายทอด
อะไรนะครับ
เขาแบบว่า
กูไม่ได้ยินเลยเสียงเพลงดังมาก
คืองาน งานครั้งเนี้ยเกี่ยวกับผู้มีปัญหาทางด้านสายตา
อ่า
พี่เขาถามว่าเออแล้วแบบบุ๊กก็ได้เล่นแบบเป็นซีรีส์ก็เกี่ยวกับมีปัญหาสายเอาลิเฟไงสายตาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครับ
อ่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อี พี ล่าสุดเราไปแบบว่าไบ เลิกกันที่แบบในในที่มืดอ่ะ
อ่าแสดงว่าดูจริงอะเนี่ยอ่า
แฟนซีรีส์แฟนซีรีส์
อ่าก็ครับผมก็ จริงๆสายตาสำคัญครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจินตนาการนะครับนี่ตอบรอ <laughs> ไม่รู้ตอบอะไรเหมือนกัน <laughs> อ่าครับก็ประมาณนั้นใช่อยากให้ทุกคน เอ่อใช้จินตนาการด้วยเออใช่
วันนี้วันนี้
<laughs> อะไรอะ
วันนี้จินตนาการเยอะมาก
ครับผมจินตนาการอย่างเดียวเลยตอนนี้
อ่ะเชิญชวนนะ อ่ะอ่ะชวนให้แบบว่าทุกคนมาประมูลกันดีกว่าค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับแฟนคลับนะครับหรือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับก็ได้ทุกคนที่อยากร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับก็มาร่วมประมูลถุงผ้าที่เราที่พวกเราออกแบบได้นะครับผมก็รายได้ก็จะนำไปบริจาคให้กับผู้ที่มีปัญหาทางสายตานะครับก็มาร่วมทำบุญด้วยกันครับ
ใช่ครับก็ร่วมทำบุญกันได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับก็อยากชวนทุกคนมาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
อะไรอะพี่ <laughs> พี่ อ๋อโอเค ไปตัดให้หน่อยนะครับ
ไม่ตัดแล้วค่ะโอเคอ่ะมาถามเรื่องงานของเรา
อะไรนะครับ
งานของเรานิดนึงค่ะตอนนี้ซีรีส์
อ๋อ ครับผม
อ๋อ
ก็ตอนนี้ซีรีส์ของพวกเราสองคนกำลังเข้มข้นเลยครับก็เดินทางกันมาเกือบจะถึงครึ่งทางแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งจบ อี พี ห้า ไปก็กระแสดีมากๆก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ถ้าใครดูแล้วชอบอะไรซีนไหนก็มาร่วมกันติดแฮชแท็กกันได้นะครับใน Twitter แล้วก็ขอฝากไอ้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day ด้วยนะครับที่กรุงเทพของเราก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับมาหาพวกเรากันเยอะๆนะครับเพราะว่าบัตรเนี่ยยังมีเหลืออยู่ก็ถ้าใครสนใจก็ welcome นะครับยินดีมาหากันเยอะๆนะครับผม
เตรียมความพร้อมถึงไหนแล้วคะ
อ่าความพร้อม
ความพร้อมของ fan day ถึงไหนแล้ว
โอ้พร้อมมากครับโชว์พรุ่งนี้เลยดีกว่านี่
ถามเพื่อนหรือยังว่าพร้อมหรือยัง
ฮะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับเราจับมือไปด้วยกันครับ
วันนี้รู้สึกว่าคือแบบเรียกขึ้นเวทีอ่ะได้เลยวันไหนก็ได้เลย
อ่า ใช่นี่คุยกับฟอสบอกว่าเดี๋ยวต้องมีแฮชแท็กฟอสบุ๊กเอวหวาน อ่า ฟอสบุ๊กเอวหวานว่าไงเพื่อน
ครับผม
แฮชแท็กฟอสบุ๊กเอวหวาน
เราจะดันแฮชแท็กนี้ให้ได้ครับในไองานของเรานะใน จี เอ็ม เอ็มที
อ่าเดี๋ยวรอดูเลยครับฟอสบุ๊กเอวหวานแน่นอนครับ
วี Fan Day ก็คือฟอสบุ๊คเอลหวาน รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับสนุกจริงๆครับเชื่อผมว่าสนุกสนุก
งานงานผมกับฟอสนี่คือไม่ต้องนั่งนะยืนยืนเลย
นั่งไม่ได้หรอก
มาเต้นด้วยกันเลย
มาเต้นด้วยกันดีกว่า
ถ่ายว้าวุ่นเลย
อ่ะให้อย่างนั้นฝากถึงคนที่ยังไม่มีบัตรเนาะ
ครับผมก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็ซื้อบัตรกันได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็จนกว่าบัตรจะหมดนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่มีบัตรก็ร่วมมาจอยกันได้เยอะนะครับยินดีครับยินดีอยากเจอทุกคนนะครับรีบๆมาครับใช่
ครับ
ปิดท้ายหน่อยปิดท้าย
อ่าปิดท้ายนะครับผม
ปิดท้ายครับปิดท้าย
ครับ
ปิดรอรอปิดรอรอ
ปิดหล่อๆด้วย ครับผมก็ฝากฟอสบุ๊กด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานทุกผลงานของเรานะครับแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับทาง จี เอ็ม ที วี ทุกช่องทางเลยนะครับผมฝากด้วยครับแล้วก็ฝากงานวันนี้นะครับ แพล Charity นะครับมาร่วมบริจาคด้วยกันครับผม ครับขอบคุณ
รอ